หนึ่งสอง อ้าวสวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ที่รอการตักปลาทุกๆท่านนะครับช่วงนี้หายไปนานมากเลยนะครับงานเยอะครับจับปลาอยู่นะมาลุ้นปลากัน นะไม่ได้ตักนานด้วยลืมท่าเลยไม่รู้จะตักยังไง จะมีให้ตักหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูที่เรียกว่าฤดูหน้าน้ำนานะครับปล่อยน้ำนาลงแม่น้ำนะครับน้ำส่วนมากจะออกต่ำนะครับเพราะปลาธรรมชาติมันจะหายไปหมดเลย มาลุ้นกันจะมีให้หรือเปล่า ครับเรียกว่าทิ้งช่วงเวลาเล่นสนวดเขายาวมาเลยอืม ลุ้นไปด้วยกันนะครับยังจะมีปลาอะไรให้เราตักอยู่มั่งนะครับอาจจะได้สังกวาดปลาท้องถิ่นบ้าง รอลุ้นไปด้วยกัน หนึ่งสอง โอ้ย โธ่ อ่าได้สังกวาดแล้วครับปลาตะเพียนโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ ได้แค่นี้นะครับน้ำมันไม่ค่อยดี อ่ะมาต่อยสักหนึ่งทีนะเมื่อกี้เมียบอกโอ้พี่ได้แค่นี้ไม่พอกินหรอกอ่ะมาลุ้นไปด้วยกันนะครับจะมีตัวให้หรือเปล่า เบื้องต้นผมมองเนี่ยไม่มีอ่ะวันนี้ต้องน่าจะมีพึ่งปลากระป๋องละ มืดแล้วด้วยทำกินก็ไม่ทัน นะปลาจะมีให้หรือเปล่ามองไม่มี อ้าวคำสั่งเมีย จัดไป ได้ไหนวะ
ได้แหละ
ที่มือมันติดเลย โถตัวน้อยโอ้ยตัวน้อยสองตัวไปเถอะลูก ไม่กินก็ได้วะวันนี้อ่ะปล่อยปล่อยนะครับผมได้น้อยๆเราก็ปล่อยไปไปตามเพื่อนตามฝูงกันมานะ ไปตามพ่อแม่ตัวใหญ่มา อ้าวโอเคแค่นี้นะครับผม